ไปดู ลุมพินีวิลล์ พัฒนาการ-ศรีนครินทร์ครับ สวยครับ FC มาถึงแล้ว นี่เป็นโถง ที่นั่งเล่นนะ หรูมากเลยนะครับมีที่นั่งแล้วก็มีสวนหย่อม สวนหย่อมก็จะเป็น สุดยอด โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ตึกสูง ตรงนี้นะ สวยมาก ไปดูรีวิว โถงลิฟต์ด้านหน้านะครับโอเคนะครับเรามาถึงแล้ว คลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ